สวัสดีค่ะ เนื่องในวันกองทัพไทย พศ 2565 นะคะมณฑลทหารบกที่ 46 เราจะทำการสัมภาษณ์กำลังพลถึงความรู้สึกที่มีต่อทหารและวันกองทัพไทยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหรือความภาคภูมิใจที่ในฐานะที่พี่มีอาชีพเป็นทหารค่ะ
ครับผมร้อยโทวิชัยบรหารนะครับเป็นผู้บังคับหมวดดุริยางค์นะครับ ก็ ผมได้มีโอกาสรับราชการเป็นทหารมาปีนี้ก็เป็นปีที่15แล้วครับ ได้เข้าเป็นนักเรียนทหารแล้วก็มาประจำการที่จังหวัดปัตตานีก็มีความรู้สึก กับสถาบันนี้ว่าเป็นสถาบันที่มีเกียรติมาตลอดนะครับผมนับถือในเกียรติของทหารเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็การปฏิบัติงานต่างๆที่ได้เรียนรู้ในตลอดระยะเวลา15ปีก็มีความรู้สึกว่าสถาบันทหารทำให้เรารู้สึกถึงเกียรติถึงวินัยถึง การปฏิบัติหน้าที่ครับเพื่อส่วนรวมนะครับก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนส่วนรวมเพื่อประเทศของเราจะได้พัฒนาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ว่าความรู้สึกหรือว่าความภาคภูมิใจของน้องอะค่ะที่เข้ามาสู่รั้วทหารเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับกับผมพลทหารมานะเย็นยิ่งสังกัดมณฑลทหารบกที่ 46 ครับความภาคภูมิใจนะครับ คือก่อนหน้านี้ครับ ผมไม่ได้อยากจะมาเป็นทหารหรอกครับ แต่ว่า คือว่าจับได้ใบแดงครับ ก่อนหน้านี้ก็ก่อนเข้ามาก็กลัวอะไรหลายอย่างครับว่า เราจะห่างไกลบ้าน นานแค่ไหนต้องไปเจออะไรบ้างครับ แต่พอมาจริง ๆ เนี่ย เรารู้สึกว่าตลอดเวลาระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาในการฝึกนะครับ รู้สึกว่าได้แน่ ๆ เลยคืออย่างน้อยวินัยครับ เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวินัยมากขึ้น รู้สึกว่ามีความเสียสละมากขึ้นครับ มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่เป็นคน ไม่ค่อยช่วยเหลือใคร ไม่กล้าแสดงออก ทุกวันนี้ครับ ก็คือเจอใครก็อยากช่วยครับ มีน้ำใจให้เพื่อนมากขึ้น ครับ แล้วก็ ความรู้สึกกับในการเป็นทหารนะครับสำหรับทหาร ในการเป็นรั้วของชาตินะครับ รู้สึกดีครับ ไม่เสียใจครับที่ได้มา ครับ สำหรับวันกองทัพบกไทยนะครับ ที่จะถึงนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ในการที่มาถวายสัตย์ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ครับ ไม่รู้สึกเสียใจเลยครับที่ได้มาครับ อย่างน้อยในชีวิตนี้ก็คุ้มแล้วครับ ที่ได้มาถวายสัตย์ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ครับ ส่วนตัวเองเนี่ยตั้งแต่มาที่นี่นะครับ อย่างน้อยๆเลยคือ วินัยในการเคารพต่อผู้ใหญ่ วินัยต่างๆ ครับ ระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นครับ แล้วรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กลับบ้านไปครั้งนี้พ่อแม่คงภูมิใจครับ ครับ
สวัสดีครับ กับผม สิบเอกณัฐนนท์แท่งทอง ตำแหน่งประจำหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 46 ก็ผมมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก ในอาชีพทหารมีความภูมิใจ ที่ได้ มาเป็นทหารได้รับใช้ชาติและได้มีเกียรติแก่วงศ์ตระกูลครับ
คนรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป